งาขาวงาดำผู้ป่วยโรคไตทานได้หรือไม่วันนี้มีคำตอบนะคะ งาขาวและงาดำนะคะ ถือว่ามีคุณประโยชน์สำหรับร่างกายเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการ ดูแลเรื่องของผิวผมเล็บนะคะ แล้วก็กระดูก เพราะว่างาขาวและงาดำเนี่ยเขามีเรื่องของตัวแคลเซียมนะคะ ซึ่งค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตแล้วก็นะคะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่านอกจากเขาจะมีแคลเซียมที่สูงแล้วนะคะ งาขาวและงาดำเนี่ยเขาก็ยังมีตัวโพแทสเซียมที่สูง แล้วก็ฟอสฟอรัสที่สูงด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่างาขาวและงาดำนะคะ เขามีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสเท่าไหร่ค่ะ ขาว 100 กรัมนะคะ เขามีโซเดียมอยู่ที่ 11 มิลลิกรัมค่ะ มีค่าโพแทสเซียมนะคะอยู่ที่ 468 มิลลิกรัม แล้วก็มีค่าฟอสฟอรัสนะคะอยู่ที่ 650 มิลลิกรัมค่ะ งาดำ 100 กรัมนะคะ เขามีโซเดียมอยู่ที่ 11 มิลลิกรัมค่ะ แล้วก็มีโพแทสเซียมนะคะอยู่ที่ 468 มิลลิกรัม มีฟอสฟอรัสนะคะอยู่ที่ 629 มิลลิกรัมค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะว่างาขาวและงาดำนะคะ มีค่าโพแทสเซียมและค่าฟอสฟอรัสนะคะที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตนะคะ โดยเฉพาะระยะ 3B 4 5 นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการทานงาขาวและงาดำค่ะ เตือนแล้วนะ